ไม่เนเสียงม่นอิ๊กิ๊ม่นี่เออเออเองเพลงเอ่อ่อ่อเอ่อเอ่่ออ่อเ่อ่อ่อเอนเ่่เอ่อ่อเอเ่อ่เอ่อเอ่อเเ่ยงเอย เงบออโอ้เียงอีกเอนั่นม้งจ้ะอโอเคเออนั่น่ังจะเอม่เนียน้อยๆก็คือเทียงเก่งแค่นี่นะฮะย่วอาแม่กอมกินนมบิดขวด่น้องเนาะโอ้นั่น่ะม้จ้ะใช่วาปลาลุงชิมานองอืออะไรคือบอดมอจ้างจาก หนับในแมหนึ่งของสนันนะไว้หนึ่องามแอคชั่นอ่าตัมือตัมือมานตัมือตัมือไว้ออกได้สบยดีไหมสบายดีไวสบายดีไว้่าสบายดีไว้เห็นบ้างเหบ้างเตุบ้างใช้มือนี่มาผมจุกไปเลยดูตึงมากเล หัวมอนเลยผมก็เลยงามได้มาอนีนะหัวมันย่องได้หมเลยเพิ่งพรมมากพ่งเลยเป็นชาวหัวตึงเลยอนลมหัดผมมาเหมือนติ้วไดาหัวตึงตึงกระตุนกระตุนไปลำได้นู้ชาวก้านจ็บได้เจ็บได้กองน้องพ่อนะปีนไปใช่นน่นะฮะพ่อได้คิดอยู่พ่อได้คิดอยู่มีแต่มูชาเพอมีแต่สบายดีไว้เหบ้าเห็นบ้า

นะเนาะจังได๋ก็ขอกราบทักทายสวัสดีกับพวกพี่น้อง FC กันบ่สุขสุขนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาพบมาพอกับซองพ่อน้องมินนี่แวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่เฮ็ดดงดึงดบงๆๆๆๆอ่านี่เออนี่ดงดึงอะดงดึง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 อะดงดึงอะดงดึงอะดงดึงดงดึงดอดอดงดึงด

นี่นตมือยังสนใจค้าตั้งกล้องพออยู่ยได้ยิ้มหัวนําครว่าจือมือออกไปทายอยู่นอกแล้วเนาะเอาิดิได้ิดิยคอบ่เอาได้บ่ันนะบ่ฮะบ่ยนบ่คุาก้นําคือบ่นบ่ออื

tắt tinh tuồng tưng tắt tưng tuồng để thầy vô, đây đây, thầy mai. À. Đây, khổ à, đây. thầy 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 chép thầy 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 thầy

โอ้โหใส่ลอาใส่ยใส่มองเห็นปอบใส่แล้วเยอะดึงหูดดึงนั่นได้ดึงเลยดึงเลยจะเกินอันดิอันนี้เลยันนี้เยะได้อันนี้เนี่เพิ่นนี่แบบมาเปกนเนี้ยแบบแปลกๆนะีเจนาะเป็นตะตุนเป็นเรียงนี่โอ้ขบไปดีบไปไหนขบหยิบได้ได้ค่าตังกล้องมานเนี้นี่ยโบเอาดินี่ยนี้ยโบให้โบเอาโบให้

มือเฮ้ยเยี่ยมมายูุ่้ยมืออทูน่าก่อนน่ะเอจ้าจุจ้าดือยังบนนอนเลี้อแปดมูเลยนะช่วงทุ่มเได้แนาอะจะไปปนให้อะไบอกอไอทางอนั้นหยาะลกชายวันหลับ่อนอเกดอยนะยิ้มไม่ไหวอับหน้าอันนี้นะอ๋ออโอออไปโอบอโอ เวดอยู oh, ่ลำพอด้ยนะปุ๊บอยู่หินเนี่ยมันแบบว่าไม่ใแต่พอให้แบบโบโบเท่าดื้ออะไรบ้างเว้ยเว้ยว้ยว่ามงคนขี้ดื้อนี่ได้มานนีดจุ๊บเอ้ามาดีเอ้ามีน้อยไ่นองอันที่อยากได้เอามาให้อ่าตบมือขอบใจก่อน ตุจ้าก <Norwegian> ่อนไปไหมเมนบ่แมนบ่แมนบ่เออแมนอยู่บ่แมนอยู่บ่ว่ากาบ่อยากได้คนาดนน้องเนี้ยได้แล้วจ้ะเอาก้อนเออเอาแม่ก้อเป็นมือกล้อนเหรอเด้อจิ้มตาตัวเองจิหน่อยจ้ะนี่นี่เอ้ยล้กลงมลงมผลล้มล้ขึ้นได้ขึ้นขึ้นเองอ้าอืมอ้าวหลินน้อยเป็นหลินน้อยมาเนี้ยอ๋อเครื่องหลินเพิ่นเ็น้ยได้หลินมาเนี้ยฮะ เขาดินได้นนะนนนไไนเนี่ยนะน่ะไหนไปใส่แบบนี้ไปโทรศัพท์ได้สรุปอยู่ในโทรศัพท์บันนี่ฮะโอ้อะแซงเป็นได้ oh. เ,นเนี่ยโ oh. <c oughs> อ้เอาชีย้ยืดมาเนี่เอ้าเอ้าใช่ไหมอยากได้อันนี้ว่นแมนป้าชาเมย์ได้อันน,นี่ป้าชามันบอมีโทรศัพท์จักษ์บาทเลยอันนี้โทรศัพท์เมย์ใช่บัมเนี่ยเอาวะเออเอาใช่ทำใจเฟิร์นฮานุใช่เป<อ>็นใช่เป<อ>็นใช่เป็นบ่ โบมีสลัดยังเดิมมือนี้เดิมมาทำมาสลัดเดิมนางหยอกลูกสาวหน่อยนี่อใช่ิ้งอือเห็นอะไรหรอปจีอือป้ะใช่ไพ่ห้องเพลงไงพันกินที่ห้องเพลงด้วยห้องเพลงอะไรแม่แม่ย่องพนว่ากระตุ้นน้อยอ่าน่ากระตุ้นน้อยนี่กระตุ้นน้อยอ่านี่กระตุ้นน้อยเอ้อมันหมักย่องไงพี่น้องไงเออพนนีเออพนีกระตุ้นนี่มากเลย มินนี่คนสวยอ้ามินนี <Honey> ่คนสวยเอออ้าวบ่แม่สิย่องอีนี่มินี่คนฮู้เห็นเด้มินี่คนหน่วยนได้ตบมือนําเด้แม่ย่องเดี๋ตบมือเบิ่งตบมือเบิ่งแม่แม่ย่องตบมือบิก็ตนน้อยมินี่คนสวย้้มินี่คนสวยอาคนสว Ơ, mẹ thế Ơ, <laughs> thế hồi Ờ Ơ, nó Đằng cà đồn hồi này nó Đằng cà ừ. đồn hồi này Ơ Đằng cà lô hồi này Đằng cà hồi này nó, Ngam nó Ơ mặc này Mẹ ta lệp, như Ôi, mưa, mưa ngàm đi, đi xuống Ơ, gì nè ใช่ใช่ใช e ่ใช่ใมืองามด็กอ่ะมืองามด้วยใช่ใช่ินนี่คนสวยอ่ะมินนี่คนสวยอ่ะอันน่้เนี่ยเร็วแม่ย่องเลยนี่ใช่นาะใมืองามอ่ใช่เนาะในมืองามอ่งมือด้วยอ่ใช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 ่อ่งมือสวยด้วยอ่ะม่ออ่บม่อยันพออุ่มพอเลยยันกลางคืนนี่ยันจ่พอเอายันกลางคืนนี่โบให้ใกล้หล่ มินนี่ก็้ดโนเนาะกระตุนน้อยโอดังในโมแมนขี่เมื่วันเลยพี่น้องเนาะถูเองบาทเองจะไปถูได้เลยฮะกับขึ้นมิอนี่ได้ชงใจบาทเมื่อวานนี่แล้วมิอนี้มันดำมั้งค่ะเมื่อวานนุ่มเห็นเนี่ยลิ่นเพิ่มนี้ฮู้ในเสือบกเนาะกับอันนี้เป็นโบกการน้ำเครื่องนี่ลิ่นแล้วแต่สายที่เข่าบบคือเบตาบอลเนี่ยแบบแบบ คอยโบลินนะกระตุ้นนี่คอยบ่นนะอ,อ,ยบอยมกักอ่ะแต่นี้ยแข็งแข็งเลยอ,อินนะแล้วก็จับฟาดโปะโปะโปะจับสเออส้นทางได้กันอ่าจับเบิง้งโอ้ตุ๊กเอาห่วยมันนักได้อ,อ่วยโยนบ่นเลยนะเจ้าดูฉับแม่ตัวน้อยโอ้ยโยนเป็นโยนนะบ่นได้เบิ้งหรอกมิแต่จับวีนั่นนี่เลยบ่นได้เบิ้งเนาะเออเ้าเฮ็ดเบิ้งประกอบเบิ้งโอ้สามเป็นช่างบายแม่ถือให้ป้าในกระทับแข็งตัวเองนี่ อ๋อเถอะบาทมือกล้องได้แล้วบาทนี่เห็นมือกล้องแล้วบาดนียมันหนักเติบได้เห็นมือกล้องในอนาคตแล้วบาดนียมือในน้อยเจับกระบอกหุบนี่แหละเด็กได้ยินอะไรจะงายชวนนะไพดื้อไพดื้อฮะมินนี่ดื้อบ่ฮะมินนี่ดื้อบ่มินนี่ดื้อบอตอนเว้นเว้นอารมณ์ดี ห้องเพลงว่งๆบางเพลงตอนเว้นนี่แม่ส่งคลิปให้เลยโอ้ยเนาะพึ่งยด็กนอนเด้ในแปดโมงเลยได้เนี่ยแปดโมงยังบนนอนอยู่ปึ่ดปวดโผพกเว้นนี่ห้องเพลงให้พังดิ่งกับแม่เท้านี่วว้าโอ้ออาเฟรย์เบะไปนี่โว้เห็ดใดๆมาเนี่ยฮะอยากห้กอมเลยอยากห้กอมเหลงได้ซีตาก่อนซีตาเว้ซีตาเบิ้อยากนอนนี่ต้องมีแบบซีตาเฮานอนก่อนนะเดี๋ยวจึงกอมแต่ละมือให้นะนั่งเห็ดตาหยาบๆนี่กะ

แปดเก้าสิบตัมือตบมือเพิ่งสิบเลยตัวมือเพิ่งสิบเลยไหมตบมือตบมือตบมือเด้อกินชมพักพาเด้อเออตบมือเด้อกินชมบักพากินตาไก่น้อยกินก้อยนกยุงเามื่นชงขึ้นชงขึ้นเดินมาใช่เด็กได้ต้องมาฉาบแต่เบอร์ทางไหน เดี๋ยวเอาโวงเมลนี่อืพวงเมล์กับอยากได้ยได้ของพลอยนะอืศูนย์คนมีอื่นหน่อยอันนี้อือเอาใช้ใช้หัวใช้หัวใช้หัวเบิ้งใส่เป็นบ้าตอนเช้าจับสายมากจิ้มใส่ปากมูแล้วหาเอามาหยัดเส้นตาหมดเลยนะเห็นในไดแหน่ก้อบวะใช้เมื่ทันมีสัญญาณจับสัญญาณในต้องชีตาต้องเฮานอนก่อนได้สัญญาณก่อนสีกรอบในได้ แต่ในเหงื่อกินนมนอลาบอรับขนาดนี้นะตัวว่รนี่มากตัวว่รนี่มากินนมนอนนะเพื่นนะมินิมินิรู้จักชื่อถังเนาะขันเอิรนมินิี่แมนฮันเราได้อยู่ใส่กันยะเอิรนมินิมินนี่แมนฮันเราได้ตื่นนอนสินอนเลยนะมินิมินิี่ตาลูตาลเห็นบอสุดตาลฮะตาลเอ้ยตาลมินิเอ้ย เออยังมั่งแล้วบาทยังมั่งแล้วบาเบ่งนี่คนวยนี่อเกบงเอเกบงเสิกินะกันเลยกันเลยกันเลยฟากระตุกน้ำหนึงเห็นเห็นหัวกระตุกน้เออไปสิพากินน่นะบกินขนมปังบกิน กินข่าก็ยากยากพอจะอาปากเธหนึ่งเลยลองหน้ามันจะใครบวงเออแกะแอยจะแกะแลแกะไม่ได้ก็ยังให้แม่ช่วยและขาดมาหาแม่เลยเริ่อแลยน่าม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 านมามยมัมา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 นามาม่ม่มามนมายาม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 มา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 เา้ามามมามมามามาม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 ามามา่ามมามามามดมามมม มม่สิกินมือหน่อยมะมัสิกินมือน่อยมะมันมันมันัมอานังชมงืมบมีคนตันแรงไะกำเวนเนี่ยโอ๊ยามมวม่วนก็เเสียงห้องเสียมหัวคนในกำเวนยเวนากานถ่ายคลิปเด้อเด้อแต่เพ่ายคลิปกับแม่่อก่ายคลิปเด้อพายอกกจับย่งกระติวมาดีดมือตัวเองแล้วก็แม่ถ้าว่าวายันเจ็บเดยแห้งหัวใส่ชับเอาแก้เบ้างแกได้บ่ขมขมุมเนี่ยการรด

บ่ใจก็พุดพัดเลยให้เราได้โอ้โหก็ขาไอ้ลางคืนนี่โอ้เป็นคนละคนเลยแล่พี่น้องน้อนก่อนนี่อั่งนกนางหนึ่งสัญญาณมาแล้วยกนางยกนางนอนกะดังหอบที่้องเลยบมาจากนอนกับอยู่ในห้องที่แม่อยู่นั่บโเป็นนังนี่แม่สอนเลยใครเขานอนดังะอยู่กับพ่อสองคนนี่ว้าตาคู่ยาวๆเลยแม่ mẹ này mẹ thua vào đây nè đặt ra đặt ra đặt Nè, đặt ra đặt ra đặt ấy đặt ra đặt Ê, mẹ ra đặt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  ra Nè, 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 nè Nè, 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 nè Nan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  Might na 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 mệt nè mệt nè nè na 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 nè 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 dạ nè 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 nè

วินน <Bin> ี <poker finden> <tama f> ่วินนี่คนสวยวินนี่คนงามดึงมันขาดเลยหูหนึ่งนะดึงจนขาดมันพังในหูเดียวหนึ่งเห็นไหมดึงแห้งใช้สมุดถับจนขาดไปคืน

อุบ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 ฮะปบแล้วยันพออุบอ่ะโอเคโอเคโอเคเลยอ่าบายบายเด้อบายบายเด้อบายบายไปลุงไปบายบายไปลุงไปไปนอนอ่ะบายบายตายย่าไปอ่ะบายบายต่ายย่าไปนอนชิบหายบายบายไปอันนี้พอไปเนาะพอไปเนาะใช่แม่กลมแล้วพี่จีพี่จุ้ยเลยพี่จีพี่จุ้ยไปลุงก่อนบอกตายย่าก่อนว่าบอกกันบอกกัน มินี่ใช้มล์กลอมแล้วรานอนหนึ่บาทแล้วพี่จี้พีจุ้ยบายๆแล้วนะก่อนแ่เีแฮ่ป่ะคอ่ะเดี๋ยวยยังเรีนอยู่มันเดึกแล้วมันเด็กแล้วแป้มนแล้วมาจเอออบายบายบาายโอเคบายบายวยบายบายด้วยบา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 ย mai ngày mai lại huồn lại, lơm môn lại, phi để bye, bye. Ờ, bye bye bye, bye. Ah, nó. Ok năng, nó. bye bye.